ครับสวัสดีครับนี่ครับติดตั้งกับ Giorno Plus ครับตัวนี้เป็นตัวสีใหม่ 2025 ครับสีเทาครับก็ติดตั้ง 2 รายการครับไฟหรี่เลี้ยวคู่หน้าครับแล้วก็คู่หลังครับ เปิดซื้อกุญแจมาครับจะติดเป็นไฟหรี่แบบนี้เลยครับด้านหน้าด้านตำแหน่งในตำแหน่งไฟเลี้ยวนะครับ2เดือนจะไม่มีไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีไอซ์บลูครับเป็นแสงสีฟ้าอ่อนนะครับให้ดูหลายๆมุมครับสว่างชัดเจนครับทั้งกลางวันและกลางคืนครับเพิ่มในการมองเห็นมิติตัวรถชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะกระพริบ เปลี่ยนจากสีไอซ์บลูเป็นสีส้มนะครับ อันนี้จังหวะการกระพริบกระพริบเร็วครับลูกค้าเลือกต้องการแบบนี้ครับ เราก็จัดการให้ได้นะครับเมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะกระพริบ จากกระพริบก็เปลี่ยนเป็นไฟหรี่ติดค้างสีไอซ์บลูเหมือนเดิมครับ เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ให้ดูหลายๆมุมครับสว่างชัดเจนครับ โอเคมาดูด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังลูกค้าก็เริ่มเป็นสีไอซ์บลูเช่นกันครับ เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้ใต้คลิปนะครับจะมีช่องทางการติดต่อให้นะครับกดดูทาง YouTube ครับเข้ากดดูเพิ่มเติมเข้ามาครับหรือว่าทาง Facebook ก็กดดูแคปชั่น ด้านใต้คลิปได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ